เอาแล้วก็กลับมาดีของคนดีคนเดิมวันนี้คุณจะมาข่าวด่วนเลยครับ นี่ Survivor ปิด Survivor ล่ม เกิดจากอะไรไม่รู้ คือก่อนที่ Survivor มันจะล่มอ่ะ Pet Simulator อัปเดตนะครับ อัปเดตเมื่อ8 นาทีที่แล้ว แล้วผมก็เข้าไปรอ พอผมเข้าไปเล่นใช่ไหม แล้วทีนี้ผมก็หลุด มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ แล้วทีนี้ Survivor มันก็ล่ม ใช่ มันล่ม มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อะคืออยู่ดีๆ มันก็แบบปุ๊บ ล่มไปเลย อ้าว What What เกิดอะไรขึ้น นี่อย่าบอกว่าผมโดนแบนเลยเนี่ย แล้วทำไมมันขึ้นไอ้นี้หรอ อย่าบอกว่าสวับขณะผู้ชายนี้อาจจะไม่ทันสมัย ฮะอ้าว อ้าว อ้าว What the ใครที่รู้ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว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 ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนนะ Survivor เกิดอะไรขึ้น ทำไมเข้าไม่ได้ ทำไมอยู่ดีๆเข้าไม่ได้ Pet Simulator เข้าไม่ได้ และ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ผมคนเดียวที่เป็นใช่ไหม แล้วลอง ID รองผม ID รองผมเป็นเหมือนกันไหม เข้าได้เข้าไม่ได้ ID รองผมล่ะ เข้าได้ไหม ID รองผม ID รองผม เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ เข้าได้ไหม Click for update ปกติมันไม่รอนานขนาดนี้นะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย What What the เข้าไม่ได้อ๋อเดี๋ยวนะอ๋ออ๋อโอ้โอ้โอ้ สวยแล้วไง สวยละ สวย สวยแล้วไง โอ้ถ้าเขาออก อย่าลืมฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า หลังจาก Pet Simulator อัปเดตไปเมื่อ10 นาทีที่แล้วแม่งก็ล่มไปเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหลังจากอัปเดตแม่งมันล่มอ่ะ ก็น่าจะเป็นเพราะที่แบบผู้เล่นมันแบบเล่นเยอะมากอ่ะ มันเล่นเยอะจนมันล่มเลยผมคิดว่า ผมว่ามันก็น่าจะ ทฤษฎีแรกของผมมันก็เหมือนไอ้กับไอ้ตอน Roblox ล่มครั้งที่แล้วอะครั้งที่3อะ นั่นแหละล่มไป3วันใช่ไหมแล้วมันก็จะมีทฤษฎีที่แบบเฮ้ย Adopt มีผู้เล่นเยอะเกินไปมันเลยล่ม มันเลยล่ม มันเลยล่มอันนี้คือทฤษฎีของผมนะมีแค่ทฤษฎีเดียว โอ้ shit โอ้โห ก็ช่วยฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ตอนเกิดแรกๆนะมันก็จะมีตอนที่มันเกิดแรกๆอ่ะ ผม ก็คือแบบผมกำลังฟาร์มอยู่อ่ะก็คือแบบพออัปเดตใหม่ปุ๊บผมฟาร์มผมกำลังตีกล่องอยู่อ่ะแล้วอยู่ดีมันก็หลุดอ่ะทั้งที่ผม AFK ยังไม่ถึง10 นาทีเลยแล้วมันเตะผมออกอ่ะ ก็คือแบบมันขึ้นว่าแบบเอ้ยเกิดความผิดพลาดบางอย่างแล้วพอผมเข้าไปในแบบ มันก็บอกว่าเกิดความผิดพลาดขณะพยายามเปิดกรุณาลองอีกครั้งภายใน แล้วผมแบบ อึ้งไปเลย โอ้โห สุดยอดจริงเออ ผม อย่างน้อยผมก็ขออธิษฐานนะว่าอย่าให้มันเป็นเหมือน Roblox ล่มครั้งที่3นะเพราะว่าผมก็เหนื่อยมากเลย ตาย ลงเดี๋ยวผมจะลงคลิปตอนนี้เลย แค่นี้แหละบาย